นานครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับ หอย เป็นหอยโข่งครับที่เลี้ยงไว้ นี่ก็ ทำการเอาไข่มาฟัก ไว้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ไข่ที่เรา เอามาฟักมันจะออกเป็นตัวยังครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ว่าผมก็ได้ลงไปบางส่วนแล้ว ไข่ที่ มันฟักแล้ว เนี่ยเป็นกระชัง ผมทำกระชังพลาสติกครับ เป็นกระชังหลังบ้านนั่นเนี่ย เนี่ยครับเป็นไข่ที่ ผมเอามาฟักครับ นะตัวนี้มัน เหมือนจะฟักแล้วครับตัวนี้ นี่ดู ความเปลี่ยนแปลงครับเนี่ย มีตัวแล้วครับ มีลูก ออกเยอะเลยเนี่ย หอยอะไรครับเนี่ย หอยเราไม่ต้องการครับหอยนี้เอาออกครับ นี่ครับ ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เอามาลงได้สองสัปดาห์ ไข่ออกเป็นตัว นี่ ขนาดของหอย ก็เนี่ยไข่ที่ยังฟักอีกก็เหลืออยู่เยอะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ได้ชมกัน อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เล่นลงได้แค่สองสัปดาห์นี่ ดูครับความเปลี่ยนแปลงครับ เนี่ยเอาผัก ตาม สระตามห้วยครับเอามาให้กินนะเนี่ยดีมากเลยครับ นี่ครับ บ่อนี้ก็พยายามทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะ เพราะว่า หอยที่เอามาเลี้ยงมันก็เอามาจากธรรมชาติ เราก็ ต้องเอามา ลอกเลียนธรรมชาติใส่ลูกปลา เพื่อให้ ธรรมชาติใส่ผักตบชวา ใส่จอกใส่แหน นี่ครับ ดูโอ้โห หอยที่เราไม่ต้องการครับนี่ อันนี้เอาทิ้งครับ ลักษณะเหมือนหอยคันนะ ดูตัวนี้ครับ นี่ครับ ใหญ่นะฮะตัวนี้นี่ นี่ครับ สองสัปดาห์ ประมาณตัวเท่านิ้วก้อยนะ เดี๋ยวมาดูว่า ระยะเวลาอีก สองสัปดาห์คือเดือนหนึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้ว ดูว่า หอยมันจะ โตขนาดไหนครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูกัน เรื่อยๆครับ ดูความเปลี่ยนแปลงที่ได้ลง ไว้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ คนที่เข้ามาชมมาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ